สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็มีงานดีๆมานำเสนอนะครับ เป็นงานที่มี โอ ที เยอะแล้วก็เงินเดือนค่อนข้างเยอะมากนะครับ ติดตามชมได้ในคลิปนี้นะครับ มีสองงานนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนว่าปัญญาเดินทางมาทำงานที่ไต้หวันด้วยบริษัทจัดหางาน Boss Delight Manpower นะครับ ซึ่งงานเนี้ยก็เป็นงานบริษัทเดียวกับที่ปัญญาเดินทางมานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ บริษัทว่านจี Iron and Steel นะครับ ตำแหน่งที่ต้องการรับสมัครมีดังนี้ หนึ่ง ช่างเชื่อมไฟฟ้า สามจี นะครับ ค่าแรง สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน บวกค่าฝีมือ หกพัน ดอลลาร์ไต้หวัน และค่าผลงาน แปดพัน ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับฝีมือว่าทำมากทำเสียนะครับ สอง ช่างเชื่อม หกจี นะครับ จำนวน สิบ คน ค่าแรง สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน ค่าฝีมือ ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวัน และค่าผลงาน แปดพัน ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับผลงานว่าทำเสียมากหรือเสียน้อยเช่นกันนะครับ งานนี้นะครับไม่ต้องทดสอบฝีมือ แต่คุณสมบัติจะมีดังนี้นะครับ รับสมัครเพศชายนะครับ ต้องมีใบเซอร์ ใบเซอร์ที่ใบผ่านงานที่เราเคยเคยทำงานนะครับ แล้วก็มีอบรมกับบริษัทจัดหางาน แล้วก็เออไม่ใช่พูดผิด มีอบรมกับกรมแรงงานนะครับ หากพร้อมเดินทางนะครับ สามารถส่งใบสมัครมาที่บริษัท ทางไลน์ได้ แล้วก็วิธีการสมัครงานจะมีดังนี้นะครับ แอด Facebook ปัญญาทานใสนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะขึ้นให้ เดี๋ยวปัญญาจะขึ้นลิงก์ลิงก์ในใน ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ที่เขียนว่าเพิ่มเติมนะครับ ลองกดดูนะครับ เดี๋ยวจะปัญญาจะทิ้งลิงก์ของปัญญาไว้ แล้วก็ แคป หน้าจองานนี้มาให้ปัญญา แล้วก็แคปคลิปเนี้ย แล้วเดี๋ยวปัญญาจะโทรไปหานะครับ แล้วบอกเลยว่าคุณจะรับ สาย Facebook จากปัญญาได้เวลาไหนนะครับ แล้วปัญญาจะโทรไป แล้วก็จะสอบถามเบื้องต้นว่าคุณผ่านงานมาแล้วกี่ปีอะไรยังไงเงี้ย เราก็จะส่งให้กับผู้จัดการ หลังจากนั้นก็ พอคุณตกลงที่พร้อมที่จะบินแล้วเนี่ย ก็จะขอชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ แล้วปัญญาก็จะแคปหน้าจอส่งให้กับผู้จัดการที่อยู่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ผู้จัดการก็จะนัดให้ลงมาทำใบสมัครที่บริษัทจัดหางานที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็งานที่สองมีดังนี้นะครับ หากปัญญาพูดวนหรือพูดวนหรือพูดเร็วมากเกินไปต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปัญญาอัดคลิปอยู่ที่ Family Mart แล้วก็คนเยอะแล้วก็เสียงค่อนข้างเยอะ ปัญญาอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับ แต่งานมีบินจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการหลอก ไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการเรียกเก็บเงิน คุณไม่ต้องโอนเงินอะไรมาให้ปัญญาทั้งสิ้นนะครับ ปัญญาไม่ใช่บริษัทจัดหางาน ปัญญาแค่แนะนำงาน เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาทำงานที่ไต้หวันแล้วก็ร่ำรวยด้วยกันนะครับ งานที่สองจะมีดังนี้นะครับ เป็นโครงการก่อสร้างห้างใจกลางเมืองไทเปนะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครนะครับ หนึ่ง ช่างไม้และ สอง ช่างปูนนะครับ งานนี้ก็คือกรรมกรนะครับ คุณสมบัติมีดังนี้รับสมัครเพศชายอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรและผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ ใครที่สมัครงานจะต้องเอาใบเกณฑ์ทหารมาด้วยนะครับแล้วก็สวัสดิการจะมีดังนี้ หนึ่ง สัญญาจ้าง สาม ปี สามารถต่อสัญญาจ้างได้จนกว่าโครงการจะหมดนะครับ สอง ค่าแรงขั้นต่ำ สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ไต้หวันนะครับหรือคิดเป็นเงินไทย สามหมื่น กว่าๆนะครับไม่สามารถระบุได้เพราะว่าแล้วแต่เรทเงินแต่ว่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น นะฮะสาม มีโบนัสประจำปีและอยู่ฟรีกินฟรีไม่หักค่าใช้จ่ายในการอยู่พักแล้วก็กินฟรีนะครับ มีคนทักเลยอยากจะลืมแล้วเนี่ย สี่ โอ ที ขั้นต่ำ สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือเดือนละ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ โอ ที เนี่ยปยาไม่ได้การันตีนะครับส่วนคนที่การันตีคือทางบริษัทจัดหางานนะครับอันนี้ก็ต้องถามทางบริษัทจัดหางานได้เลยนะครับ รายละเอียดงานจะมีดังนี้นะครับ จะเข้ากล้องไหมเดินมาสิ
ไม่เข้าไม่เข้า ไอเขาไอเขา
รายละเอียดงานจะมีดังนี้นะครับหนึ่งเป็นงานก่อสร้างห้างสรรพสินค้านะครับสองเป็นงานก่อ เชื่อมโครงสร้างนะครับและสามเป็นงานเหล็กเกี่ยวกับงานเทปูนนะฮะหน้าคุณเข้ามาละ <laughs> หากเพื่อนสนใจก็อย่าลืม inbox มาที่ Facebook ปัญญาทานใสนะครับเดี๋ยวปัญญาก็ พอคุณทักมาว่าสนใจพร้อมบินแล้วก็เดี๋ยวปัญญาจะโทรกลับไปหาคุณทาง Facebook แล้วก็เดี๋ยวจะพูดคุยรายละเอียดต่างๆกันนะครับส่วนค่างานค่าอะไรต่างๆเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะครับไม่สามารถเปิดเผยทางช่องทางนี้ได้เพราะ เพราะว่าปัญญาเจอมาแล้วนะครับ ยังไงคลิปนี้ปัญญาก็ต้องไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับคนที่เพิ่งเห็นคลิปนี้ บ๊ายบาย <laughs>